สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ถุงทองกับสามสีได้รับอาหารเปียกนะคะ จาก FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งท่านก็ส่งมาให้นะคะ เยอะเลยค่ะ ก็นุกก็จะ ให้น้องแมวจรนะคะ ได้กินด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านจริงๆ ท่านส่งมาให้2รอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็ ส่งมา เยอะเหมือนเดิมอะค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาน้องๆนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องพัสดุ ดูถุงทอง <laughs> ถุงทอง ถุงทองดีใจไหมครับ สวัสดี ยกมือไหว้ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณแทนพี่ๆจรด้วยนะครับ เพื่อนๆจรด้วยนะครับ ที่ส่งมานะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวนุกจะได้เอาให้เด็กๆกิน ตอนนี้เลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้หนูไฝชิมก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวอื่นออกไปเที่ยวยังไม่กลับมา ให้หนูไฝชิมก่อนนะลูก ชิมก่อน หนูไฝกินก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเพื่อนค่อยกินด้วยนะลูกนะ พรุ่งนี้เช้าแม่เอาให้เพื่อนกิน ตัวอื่นคงจะออกไป หาขับถ่ายหรือไปเล่นที่ไหนนะคะ แต่ว่าหนูไฝนี่เขาจะเฝ้าอยู่ตลอดเลยนะคะ เฝ้าอยู่เนี่ย นอนบริเวณนี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ เพราะว่า มันก็หลบแดดหลบฝนได้แล้วก็อากาศถ่ายเทแล้วก็เย็นนะคะ เย็นกว่าในบ้านอีกนะคะ ในบ้านร้อนอบอ้าวเลยถุงทองสามสีนี่ คือเลี้ยงแบบระบบปิดแล้วก็ที่บ้านไม่ได้มีแบบ เปิดหน้าต่างไม่ได้นะคะกลัวเขาจะกระโดดออก เปิดประตูก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องอยู่แบบในบ้าน ซึ่งข้างนอกก็เย็นกว่านะคะ เย็นกว่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะไฟนะลูก ให้พวกหนูได้กินเนี่ย ส่งมาให้พวกหนูได้กินนะอาหารเปียกนะลูกนะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูก ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนที่เหลือพรุ่งนี้เช้านุกถึงจะเอาให้กินนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่อยู่ อยู่แต่หนูไฝนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ FC ที่เมตตาที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้บุญนี้ก็ให้ FC ทุกๆท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ หนูไฝมาส่งเข้านอนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ